สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับช่องเฟื่องฟี่ Official อีกแล้วนะคะวันนี้ก็สิมาแต่งหน้าในลุคสีชมพูหวานๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะเฮาก็สิ ลงแป้งเลยนะคะเพราะว่ามื้อนี้เฮาขี้คร้านลงรองพื้นก็ใส่แป้ง She Cosmetic She Cosmetic นั่นแหละค่ะ เบอร์3นะคะนี่ เฮาใส่จนสิเบิดแล้วนะคะเฮาก็ กดไปให้ทั่วใบหน้านะคะ แบบนี้ นี่ นะคะ อย่าถูเด้อค่ะ อย่าถูเพราะหน้าเราสิเฒ่าไวนะคะ แล้วก็สิเฮ็ดให้แป้งบ่เนียนนำนะคะ กดกดไปค่ะ แป้งตัวนี้ก็มีดีนะคะ แบบปกปิดดีมากนะคะ แป้งชีนะคะ นี่นะคะว่าแป้ง เน้นย้ำนะคะว่าแป้งชี มื้อนี้เราก็สิเปิดเพลงผู้ไทกาฬสินธุ์ไปนำนะคะ อันนี้นะคะก็คือข้างที่ลงแป้ง อันนี้คือข้างที่ยังบ่ได้ลงนะคะ ข้างนี้ก็สิเนียนกว่าจักหน่อย ดูหน้าดูมีออร่าแบบขาวขึ้นระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็ลงไปให้ทั่วใบหน้า เดี๋ยวขอตัวไปลงแป้งก่อนเด้อค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงแป้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็สิได้ประมาณนี้ ทีนี้เราก็สิเขียนคิ้วนะคะดินสอเขียนคิ้วที่เราใช้ก็เป็นของอันนี้นะคะ ทีนี้เราก็วาดโครงจากทางใต้ก่อนนะคะ ก่อนสิวาดชั้นเทิงให้วาดแบบนี้ ทางผู้ไทยเอกกันต้นต่อ ขอเชิญพวกพี่น้อง อันนี้ลำผู้ไทกาฬสินธุ์นะคะ เราก็วาดไป ตอนนี้ก็ฟังผู้ไทยไปพลางๆก่อนนะคะ ระหว่างการเขียนคิ้ว นี่ค่ะ โครงของเราก็สิได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็เขียนโครงชั้นเทิงต่อเลยค่ะ มื้อนี้อาจสิบ่ตลกจักหน่อยเพราะว่า เราบ่ลงรองพื้น มันเลยบ่ลอย มันเลยบ่เทานะคะ โอ้ยดินสอกระตู้ไปแล้วเห็นบ่ ก็สิได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ บ่เป๊ะปานใดเพราะว่าเราบ่ใช้มืออาชีพ กะจันฮ้องนกฟ้าอาจจะลงบน ก็สิได้ประมาณนี้นะคะ ที่นี่เราก็ เขียนแค่ถึงหางค่ะแล้วเราก็ เอา สีคิ้วแบบฝุ่นนะคะทาของBaby Bright ตัวนี้นะคะก็ได้แตกไปแล้ว เราก็ อ้าวลืมแปรงเดี๋ยวไปเอาแปรงก่อนเด้อค่ะ ที่นี่เราไปเอาแปรงมาแล้วนะคะเราก็ จุ่ม แล้วก็วาด แบบนี้นะคะ ก็สิได้ประมาณนี้ ที่นี่นะคะขอไปเขียนอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ที่นี่นะคะคิ้วเราก็แล้วแล้วนะคะก็สิได้ประมาณนี้ ที่นี่เราก็สิลงตานะคะก็เราก็สิใช้ ตลับของ Sivanna Color ตัวนี้ตัวเก่าตัวเดิมนะคะ ที่นี่ก็ลงสีขาวตัวนี้ก่อนแบบนี้ ให้ทั่วเปลือกตานะคะท่านผู้ชมค่ะ ข้างนี้คือกัน เป็นการคัดเบ้าด้วยสีขาว ที่นี่เราก็สิใช้สีชมพูสองตัวนี้นะคะผสมกัน แบบนี้ อันนี้เป็นวิธีของเฟื่องฟี่เองนะคะ ก็สิได้ประมาณนี้นะคะ ที่นี่ก็ลงไปสองข้างแบบนี้ ก็สิได้ประมาณนี้นะคะกะ ในกล้องอาจสิเห็นบ่ชัดปานใด ที่นี่ก็ ใส่ ตัวนี้นะคะสีชมพูเข้ม ลำคาแพ้ว่าไหม ก็ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมขา ก็สิได้ประมาณนี้ หวานๆละมุนละมุนอิหยังแบบนี้นะคะ ญ้องเจ้าของเองก็เป็นเนาะ เราก็จะลงสีเดียวนะคะ ก็สิได้ประมาณนี้ เดี๋ยวให้มันเข้มอีกจักหน่อยนะคะ ก็สิได้ชมพูประมาณนี้ No eyeliner No ขนตาปลอมนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลงใต้ตานำเลยค่ะเพื่อความ สวยงามในแบบฉบับของเราเอง ผู้ไทยนี้สาวผู้ดีที่เขาสา สาวคำอ้าวห้องผิด ที่นี่ปัดแก้มนะคะของศิวนาสีชมพูตัวนี้ ปัดเฉียงนะคะอย่าปัดแบบ กลมๆอย่างนี้บ่ซั้นมันจะเป็นลิงนะคะถ้าผู้ส้มขากับปัดขึ้นนะนี่ บอกเลยนะคะว่าหน้ารอบนี้มีแต่สีชมพูยกเว้นคิ้วนะคะ ก็สิได้ประมาณนี้ นะคะ ในกล้องอาจเห็นบ่ชัดแต่ว่าตอนนี้คือชัดมากเลยนะคะ ว่ามันไลฟ์สดเนาะ ที่นี่สิให้เบิ่งใกล้ๆนะคะก็สิได้ประมาณนี้ หวานบ่คะท่านผู้ชมขา ที่นี่ เฮาก็สิใช้ลิปสติกของแมทมี่ตัวนี้นะคะ คันปากเฮาใหญ่แบบนี้ ก็ทาให้มันน้อยๆนะคะ มันแล้วแต่ความชอบ ตอนนี้ก็ฟังผู้ไทกาฬสินธุ์ไปพลางๆก่อนนะคะ หวานมาก เอา เพลงคือดับ โอ้ย โฆษณา เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ อู้ ก็สิได้ประมาณนี้ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฝากติดตามช่องเฟื่องฟี่ Official แหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ